สิพาไปเบิ่งหนูครับ หนูใหญ่ วิธีการเพิ่นเลี้ยงครับ มา ตามผมมา
โอเคครับ ไป ตามไปครับ นี่น้องนุ่งเพิ่นอยู่ข้างสวนนี่ครับ
น้ำเป็นแนวกอหลัง
<laughs> มุดขาหัวมาแล้วครับเนาะ โอ้ นี่ครับ
มาครับ มาเบิ่งนำกัน
โอ้
วิธีการเฮ็ด โอ้ บ่ธรรมดาเลยนะ
ป๊าดโธ่ บ่อคือหลายเด้นี่ โอ้ นี่เด้อ มาเยี่ยม มาเบิ่งน้องนุ่งเพิ่น
ครับ
เอา สวัสดีครับ โอ้ เป็นจังได๋น้อ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ วันคู่ใหญ่ครับผม
โอ้ เฮ็ดคือเฮ็ดหลายแท้ บ่ธรรมดาเด้นี่
ก็ทีแรกก็ลองเลี้ยงเบิ่ง ลองเลี้ยงไปกิน
ครับ
จากนี้ก็พอเลี้ยงได้สักพักก็เฮ็ดเป็นอาชีพเสริม
ครับ นี่บ่ครับ โอ้ หนูอะไร
หนูมาจากสายลำพูนครับผม อันนี้ผมกำลังว่าสิไอ้คัดแยกออกครับผม แยกเขาคู่ไว้ เขาชุดไว้
โอ้
ครับผม แยกตัวผู้ตัวเมียออก
อ๋อ สวัสดีครับคุณแม่ครับ เดี๋ยว นี่ครับ เป็นคุณแม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตมาเยี่ยมชม
เอาเลยค่ะ ตามสบายเลยค่ะ
การเลี้ยงหนูของลูกชายนะครับเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ โอ้ นี่ครับ
อันนี้เป็นเพศเมียครับผม หนูน้อยครับผม 2 เดือนครับผม
โอ้
แยกไว้ครับผม
โอ้ นี่ครับ โอ้ ตามเบิ่งนะครับเด้อ
กะพ่อแม่พันธุ์กะอยู่นี่ครับผม
ได้ครับ
ขายจังไดเนี่ย อันน้อง ครับ
ชุดละ 1,000 ครับ
ชุดละ 1,000 คือจักตัว
สามตัวครับ ผู้หนึ่งแม่สองครับ
สามตัว
นี่ครับไอ้ครับ
โอเค
ตัวนี้กำลังเลี้ยงลูกอยู่ อันนี้อันผสม 2 ต่อ 1 ครับผม ผู้หนึ่งแม่สอง คำบอกลูกมันก็สิเลี้ยงซอยกันแบบนี้นะครับ พ่อพันธุ์กับโล 5 ขึ้นไปครับ
โอ้
ตัวนี้ครับ โล 5 ครับ อุ๊ย นี่ครับ
โอ้
โอ้
ประมาณนี้ครับ สายลำพูนครับผม สายลำพูน
โอ้ ชุดละ 1,000 เนาะ
แม่นครับผม
สามตัว
ครับผม
ทั้งหมดนี่มีจักบ่อเนี่ยเนาะ
50 กว่าบ่อครับผม 51 52 บ่อครับ
โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ นี่เป็นไอ้
เป็นอาชีพเสริมนั่นแหละครับ
อาชีพเสริมนะครับเนาะ
ครับผม
ตอนนี้อายุน้องจักปีแล้วตอนนี้
38 ครับผม
38 แล้วบ่ ครับ โอ้ นี่ครับ เฮ็ดมาจักปีแล้วเนาะ
ปีกว่าๆ ครับ
สาธุ แล้วรู้สึกไปเป็นยังไงครับ ผลสรุปเราเป็นยังไงครับ
ก็ดีครับผม ผลตอบรับดี ทีแรกหันเลี้ยงว่า ทีแรกเลี้ยงว่าสิ คิดว่าสิเอาไปขายไส คู่มื้อนี้หันบ่มีฮอดหนูขายครับผม โอ้ โดยเฉพาะหนูเนื้อหันบ่มีเลยครับผม
มากับน้องชาย
ครับผม เฮาก็ต้องหาตลาดเองนำ เฮาอันบ่ได้ถ่าให้เขาเจ้าเข้ามาหาเฮาอย่างเดียว เฮาก็ชำแหละหนูเอาไปขายตามหมู่บ้าน แล้วบัดทีนี้ลูกค้าเขาฮู้จัก เขาก็กลับมาซื้อกับเฮา บางเทื่อก็เขาเจ้าอยากเลี้ยงก็มาซื้อพ่อแม่พันธุ์นำ
ครับ
โอ้
ผมขายผ่านออนไลน์นำผม นำเฟซบุ๊กพร้อม เข้ากลุ่มเลี้ยงหนูนะครับผม
อันนี้จักเดือนแล้วนี่ อันที่ว่าผสมพันธุ์นี่จักมื้อ
จักมื้อ
การผสมพันธุ์นี่ให้มันจักมื้อยังออกมาเป็นโตจักมื้อ
25 ถึง 30 มื้อครับผม
โอ้
ครับ
โอ้
ตอนนี้หันยังแยกออกบ่ได้ครับผม ยังเลี้ยงลูก ยังกินนมแม่อยู่ครับผม
โอ้ นี่ครับ
ลูกหนูอายุประมาณ 35 ถึง 40 มื้อจังแยกได้ หรือว่าบางตัวก็สมบูรณ์อีหลีครับ
อันนี้คือ ไอ้ออกลูกนี่จักมื้อยังออกลูกมาเนี่ย ผสมกันจักมื้อ
25 ถึง 30 มื้อครับ
จักโตเนาะ ได้จักโต
แม่หนึ่งก็ประมาณแปดเก้าโต 10 โต แล้วแต่ความสมบูรณ์ของตัวแม่ครับ ครับผม กับสายพันธุ์พร้อม แต่ว่าส่วนมากสายพันธุ์ลำพูนนี่หันมันสิออกลูกดกกับโตใหญ่พร้อมครับผม 3 เดือนจับขายเลยครับ ถ้าเป็นหนูเนื้อ
โอ้
ครับผม 3 เดือนจับขายเลย 3 เดือนนี่ก็ประมาณ 8 โล เอ้ย 8-9 ขีด บางตัวก็โลเลยครับเด้ โดยเฉพาะตัวผู้หัน
โอ้
ครับ มันเป็นสายกินหลาย โครงสร้างใหญ่
โอเค เบรกแป๊บนึง แป๊บนึง
ครับ ครับผม ตัวแม่ ไอ้แม่สาวท้องแรกครับผม ท้องแรกขนาดส่ำนี้ยังแปดตัวเก้าตัว ท้องที่สองก็พุ้นแล้วครับ 10 พุ้นแล้วครับ
โอ้
สายลำพูนครับผม สายลำพูน 100 ครับผม ครับ ก็สิเป็นตัวอย่างนี้แหละครับผม
มาซอยกันเบิ่งเนาะ
ครับผม ซอยกันเลี้ยงลูก
มันกัดบ่นี่
กัดครับผม
ว้าย
กัดครับผม แต่ว่าก็คำว่าให้ แต่ว่ามันก็เชื่องอยู่ครับผม คำจับมันก็กัดครับผม
โอ้
อย่าไปจับมัน ครับผม หมายถึงว่าเชื่องพอสมควร เชื่องอยู่นิดนึง แต่ว่าก็
สี่เข็มเลยสิ
สอดปุ๊ดครับ
สอดปุ๊ด โอเค โอเค
ครับผม แม่มันห่วงอยู่นะครับ เอาบางอย่างติด เดี๋ยว ลูกเพื่อน นี่ครับ สายลำพูนทับใต้นะครับนี่
เพิ่นแสงไฟมาแต่ไส เพิ่นคุยกันเนี่ยเนาะ <laughs> อ๋อ โอเค โอเค เราลง
อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับผม เป็นสายลำพูนทับใต้ เกิดจากไอ้พ่อลำพูน แม่ทับใต้ครับผม ลูกออกมาก็ตามที่เห็นนั่นแหละครับผม
เห็นตัวเดียว
นี่ครับ
โอ้ ยังปีบ่โอ้
ครับ
นี่ครับ
17 ตัวครับผม
ป๊าดตัว
บ่อนี่ครับ เลี้ยงลูกเก่ง
17 นะครับ เรื่องวันนี้นะครับ 17 ครับ
ครับผม
อื้อหือ
มัก
เอาหยังให้มันกินน้องเนี่ย
หัวอาหารหมูครับ
โอ้ หัวอาหารหมู
หัวอาหารหมู หญ้าหวาน
โอ้
หญ้าเนเปีย
หญ้านี่เอามาแต่ไสหญ้า
ก็ปลูกเองมาแหละครับ บางเทื่อก็ไปหาเอานำข้างทาง
โอ้ย เพิ่นสิขึ้นมากัดบ่นี่
บ่กัดครับผม บ่กัด เป็นจังซี่แหละ
อื้อหือ 17 ตัว
ครับผม
ซ้อนเนาะครับ
ส่วนมากก็มีแต่บ่อส่ำนี้นะครับผม
โอ้ ใส่ทีละสามตัวเนาะ ให้เพิ่นซอยกันเลี้ยงลูกเนาะ
ครับผม บ่ครับ มีผู้หนึ่งแม่สองครับ ตัวผู้
ผู้หนึ่งแม่สอง
ผู้หนึ่งแม่สอง
แต่ว่าบ่กัดลูกคนอื่นเนาะ บ่กัดลูกตัวอื่นเนาะ
บ่ครับ มันอยู่นำกันตั้งแต่อายุ 3 เดือน ผมจับเข้าคู่แล้วครับ
มันบ่อิจฉากันนะว่าได้ผัวคนเดียวกันเนาะ
ครับผม
โอ้ เข้าท่า เข้าท่า โอเค โอเค
ฝากติดตามฟาร์มผมด้วยนะครับเด้อ ฟาร์มไอ้หนูพุกใหญ่สายพันธุ์พัฒนา บ้านนาคูนใหญ่ อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม เบอร์โทรติดต่อก็ 063 587 6377 ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ สำหรับให้น้องนุ่งมาให้ความรู้ครับผม
ครับผม
ครับผม โอเคครับ
ฟักไว้ครับผม นี่ครับ เข้าฟักก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ ตัวเข้าฟัก ถ้าเวลาก็ออกเป็นตัวด้วง แล้วก็เอาไปผสมพันธุ์ใหม่
ไอ้ที่เขาฟักนี่เขาเป็นคนเข้าเองบ่
แม่นครับผม
หนูแฟนตาซี
แฟนตาซี
แฟนตาซี
เป็นหนูตะเภานะครับผม
อ๋อ หนูตะเภา โอ้ นี่บ่
หนูตะเภาครับผม เลี้ยงง่ายครับผม อันนี้ครับ กินผลไม้กินหญ้าอันนี้ครับผม ครับผม เศษผักเศษหญ้า
เป็นตาน่ารัก
กิน
เอา